เดี๋ยวเงี้ยเนี่ย
บ่
หอม
สวัสดีครับวันนี้ฝนตก
ปะ
เราจะไปเอากบมากินกันปลาควาก็มีแล้วล่ะครับ
รอชมนี้ช่องท้ายไปเลยเนาะ
บ่ เมนูปลา เออไปเลยปลาคอใหญ่
เดี๋ยวจะเอาเตามา
มันบืนมาหอดตีนเดียงมาสั่นเพิ่นว่า
บ่เบิ่งกูเปียกเนาะ
นั่นเลยเอาฝนตกเจ้าก็เปียกกันตัวเนาะ
ตากฝน
เออตากฝนเนาะปากก็บืนตัวเนาะ
ไอ้เจ้าไปไหนกูไปโอนเงินมาเลยโทรศัพท์ให้
<laughs>
ซื้อเรา
ไอ้ ลำไยก็กำลังเสียบ ไป
คบกันจับ
ม่วงหน่อยครับ ม่วงหน่อย หลายครับแต่ว่าอันนี้เจาะแล้ว ล้นเต็มเลยครับ บ้านนี้เป็นบ้านมะม่วงนะครับเขาปลูกมะม่วงแบบเป็นเศรษฐกิจ บุฟเฟ่ต์เลยครับง่วงกวางจากผ่ากวางให้ง่วงกินซื่อๆนี่ บ่อึดครับ ม่วง นี่หลังเฮือนในเปรีครับอุดมสมบูรณ์ มันยอมจอดแต่ขี้อย่างเดียวเลยที่ เออฮะ เผาบ่ ได้การเด้ กับแก้มบ่ ฉันเลือดเทือนละที่ เอาเนไปที่นี่ โอ้ เออ อันนี้ได้บ่รถนี่
ภาพ
โอ้ยถ่ายเนี้ย บ่ เบิ่งครับ ต้นน้อยๆเนี่ยก็เป็นหมากนะครับ ห่อไปเรียบร้อย แต่ว่าหมกม่วงมาเป็นราคาครับปีนี้ หลังโอ้ยดินยังมาลมครับเดี๋ยวนี้
เด้ของแท้มาแล้ว
อดัมบ่อดัม
เที่ยงเหรอ
เอาหมกม่วงหมกม่วงคนไหนยังวันนี้วะ ไปกินบ่วะ อันนี้ก็หมกม่วงอีกครับ
น้ำไหลเลยเนี่ย
ไม่ครับมันอยู่ในนี่เขาจับได้แน่นอนล่ะ
น้ำไหล
ใส่ เล่นหยัง เล่นห้ำอยู่บ่
เดี๋ยวกูให้เบิ่ง
ใส่
เลี้ยงให้ พูดโดดลงบนละ
บ่เห็นเนี่ยโอ้นี่ดิ บอกกับบ่บอกเบิ่งทางด่างนี่นี่ไปจะไปเห็นเนาะ
โตน้ำมันสิบ่ได้แดก บอกมึงไม่ต้องความจับเอา เข้าไป
เข้าไปอย่างละม่อม โอ้ยกบอยู่ในน้ำมันสิไปไสเดี๋ยวนี้
ว้ายบ่ได้แดกเด้อสิบอกให้
มันตั้งท่าแล้วนี่มัน
ครบทุก
ขาใส่มันออกแล้วโอ้มันเชื่องกันไอ้
เนี่ย
เชื่องกันบ่มันบ่หนีดอก
เอาโลดเอาโลดจับเบาเลยเอาซอง แต่ โอ้ย
สีกันไหนมาเบิ่งกันนะ
แต่บางคุยมีคุยจะกินคุยกบเลย
มันเชื่องกันอยู่
แต่คุยมัน
แม่
เอาได้ดูเมียนี่มันถือกันเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่คุยมัน
จัก
เฮ้ยกอดเส้นแน่น
มันเอาเข้าไปเลยแล้วมั้ง
ใส่หี
มันยานมันยุงซี่นี่
ใส่เอาไว้อย่าเผ็ด
ไปตีมึงพร้อม
ตีเบิ่งตัว
เอาตัว
เอาตัว แล้วแต่มึงแล้ว
โอ้ย น่ากินหลายอยู่เด้
ยังเลยครับ
แต่ว่าก็สิเอา มันก็ต้องผัดเผ็ด มันก็ต้องจักหน่อยเด้ สามสี่ตัวอันดำ
ตื่น อ่ะ เดี๋ยวหามันรอบมึงอีกกัน จักตัวจักใดกัน
ไอ้กดไว้ กดอันปุ่มเลย เทื่อเดียว กดเทื่อเดียว เรียบร้อยครับ กบสามตัว ปลาสามตัวครับ ปลาค่อน้อย ปลาเข็ง ปลาค่อใหญ่ หาแนวไปกินส้มกันครับ ไม่ต้องปีนครับ อยู่นี่ ก้มเก็บหมดเลย โอ้ย เน่า เอฟเอาไปเลยให้นะครับ หน่วยสิ คือว่าซั่วเดี๋ยวลูกหมากสิมา บ่อึดบ่อยากมันสิว่าครับ มันต้องเอาหมากงามๆ หมากบ่งามถิ่มแล้วถึงให้ กินส้มครับ <coughs> มันเกี่ยวติ เอาเด้เนาะ บัดทีนี้ <coughs> เอาไปเผาครับ บรรยากาศดีๆ ฝนตก คือสิได้การ ผมก็บ่เคยเอาจักเทื่อเด้อบัดทีนี้ โอ้ เป็นป่าเลยตัวนี้ มันแกลวทั้งนั้น เอายังไงวะ มันอีหยังเนี่ย ที่บ่ตายจะบอกลกเงามันก็ได้ เอาบ่เป็นครับบัดทีนี้ ไอ้เปีย เอาบ่เป็นเด้ <laughs> ต้องถ่ายไอ้เปียครับ เอาบ่เป็น ลกจังได๋วะ อยู่ทางใต้นี่บ่ จกเอาจั่งซี้บ่ มันก็บ่มีนะ รอไอ้เปียดีกว่าครับ <laughs> ไปฟาร์มของมา เข้าทางหลังบ้านเลยเว้ย ยังก็ยังไปลักของกัน ถอดเกิบมาพร้อมนะ <laughs> ถอดเกิบมาพร้อมเนาะ ไปเอามันเกี่ยวว่าเป็นไง เอาอยู่ไส เอาอยู่เหง้ามันบ่
เอาอยู่เหง้า ตัวปานนั้นบ่อยู่
ส่วนตัว
เดี๋ยวเอาเมียมันสิตัวหลายเลย
เห็นบ่
โอ้ กูหนัก
เว้ย คือว่าหอยจะท้องเนี่ยไป เอ้ย เป็นจี้ไปโลด
เกือบแตกไป
เอามันเกี่ยว
ถือออกกบซะกัน อย่าบอก
ไปสิ มีหม่องใดที่เจ้าย่างแน่นอกจากขึ้นเถียง
เอาเบิดแล้วกัน
หยัง เงี้ยว อู้ หวานวะนี่ อันส้มบ่ได้ว่าแล้ว เอา เต้ ให้เอาเจ้ายอให้เบิ้งเลยข่อยจะเอา
เอาไปเบิ่งคือจะโดด เอาโลด เรามากแล้วไป เขาอยากขุดให้อยู่จักมืออยู่
ลกเงาเลยบ่
เขาอยากขุดให้ยายสามันกินเป็นอยู่บ่
โว้ยเพิ่นมักอยู่เด้
เฮ็ดไอ้เพิ่นเฮ็ดของ
เพิ่นหนึ่งไหม เพิ่นมักหนึ่งกิน โอ้เอาเงามันข่อยคือว่าเอาเงามันมันสิตายความหมายข่อยเลยบ่ลก
ก็แบ่งเอาแล้ว เอาใส่ลงวะ
มันต้องอยู่หากไงมันติ
ขี่เราแล้วเอาต้นไม้
ผู้ทางบุญไง
พร้อมเรา
มันคือหยัง
เราคือแม่งจ๋อ
แม่งเจาะก็บ่กินเลย โอ้
กินมีศักดิ์ศรีมัน
กินมีศักดิ์ศรีพร้อม <coughs> ปาได้ว่ามันบ่อึดบ่อยาก
จะไปขี่เราที่นี่
ขี่เรา คนมาเอาติ
คือมันเอาหรอบ่
ฝนตก อันนี้ เหลืองเฮแต่ว่าบ่ทันสุกครับ
เอาเจียว ขี่เรา
เอามาโหลดเอามาโหลดเราบ่เราก็ได้
เราก็
พอได้ซิม เป็นรวยโอ้สีงามเลย
พอ
สีงามสีงาม ไป
คนคือ
เออทำนี้ละในการละหาคนเผารถไปที่นี่ อ้าว <laughs> ปิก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  <laughs> หมาปิกเรา เบิ่งตัวปลาคอใหญ่ครับเมนูของไอ้เปเล่เพิ่น ต้มใส่ปีว่าซั่นรอเบิ่งในคลิปเพิ่นนะครับ ไอช่อนใหญ่ เต็มหม้อนะครับ มากับไอช่อนเล็กไข่ ปลากำลังไข่ครับ จัดมาแต่หนองนี่แหละ ฝนตกพอดีไอ้นก ขึ้นนี่พวกตึกแห่มากับตึกแห่ตอนฝนตก ได้มาโตใหญ่เลยครับ อันนี้กบเขาคั่วเรียบร้อยฟักเรียบร้อยนะครับอันนี้ไข่กบ ไว้ให้ไปเล่ใส่ครับ เดี๋ยวเพิ่นมาจังไงเพิ่นใส่เอง บ่รู้ว่าเพิ่นสิใส่ตอนใด ไข่กบ แต่เมนูไข่ๆทั้งนั้นเลย
นั่นเนี่ย
ทอดครับทอดเรียบร้อยแล้ว
อันนี้มันคือกีตาร์สิ
ปูป่าสวบไม่ไอ้ ว่าคนดึกก้อนหิน ทอดเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะบ่รู้ว่าเราจะกะเพราหรือว่าเราจะผัดเผ็ดครับ รอชม
เนี่ยลูกคะแนนนะ
กบเฮาเฮ็ดไว้แต่เมื่อคืนนี่ครับ บ่ได้กินมันค่ำ กะสิมดแดงเจาะเนี่ยคนกินไปเนี่ย กับเซฟแซก ทหารแซกอิหยังนั่น
เนี่ย
บ่ใส่อัน
น้อย
โอ้เด็กการโอ้เฮ็ดเป็นตัวนี้ แน่นอนแน่นอน คนสิได้เมีย
จะหาเมียท่านใด
นี่โฆษณาพร้อมหาเมียท่านใด
มืดเลย
คนดังไฟเองเฮ็ดเองเลยครับสงสัยหิวเข่าคือ อยู่กับสายเบลและนุกเกอร์ชาแนล เพียงได้อาการ
อาการบ่สู้ดี
เอาโทรศัพท์มันไปเฮ็ดยังไงเนี่ย
เอามาเล่นตัวโทรศัพท์เจ้าของบ่มีเนาะ
โอ้ ยอยากคนมีโทรศัพท์เล่นนี่
เฮ้ยเจ้าของมีเนาะ
<laughs> ก่อนก็ไม่เป็นหยังแต่ว่าอันนี้อาการหนักเลย
นี่
อิหยัง อิหยัง
มาฟังเอายังอยู่นี่
อิหยัง
มาฟังมานะ
อิหยัง เจ๊
เอาหูไว้ใกล้
โอ้เขา
ได้เสียง
สุดมาสั่นโอ้ย มันลงไปแล้ว มันคือเสียงเงียบจากแซก
นี่ละ
กระซิบบ่
ว่าใส่ตดสิเสียง ตดใส่แม่กว่า
ตดใส่มันไฟลุกบ่
ผัดกบตดมรณะ
เดี๋ยวเราจิขึ้นไป
นะ <laughs> แต่ยังอีก
เดี๋ยวว่า
ตำหุ่งบ่ โอ้ยสิเสียบ
เอาพริกมามือ
เดี๋ยวพี่ก่อน ตำส้มตำ
ผัดกบสดมาแล้วนะ
ตดไอ้เปเล่เนี่ย
อันนี้เขากินข้าวเจ้ากัน
มีอันเห็ดโอ้มีอย่างก็ มาใหม่พร้อม นะใส่อีกใส่หลายแซกแซกแซก ใส่หลาย มันเสียบเลย
โอเคคือคำเดียว
<laughs> จงไปให้เปียซุปคำเดียวจันมา
รู้ไปกินตำหู
เออ ใส่ตำบักหุ่งดิ โอ้นี่กินของหวานบ่แซก ไอ้เปียกินผงชูรสไอ้เปีย
ได้
โอ้ พักก่อนพักก่อนแม่บอกให้พักก่อน ในการครับ ส้มตำทำส้มตำทีนี้โอ้ตำแบบห้องแบบออร์แกนิกสีเขียวทั้งนั้นเลย
ทำแบบ พรีเมียม
ผัดเผ็ดกบ
พอดีเลย
พอดีเลยตื่นขึ้นพอดีเลย
เดี๋ยวเมื่อนาพัดอันนั้นกิน
นี่ อันนึง
พัดหลอก
ฮะ
ไว้คนกิน
กินขากได้หนุ่มคนว่าจะกินเด้อ แม่นอยู่ไอ้
เอามากินนะทำไม
ไอ้หนุ่มว่าอยากขิงขากก็สั่น
นี่
ฮะ
ความแข็งแกร่งเลย
เต้นี่วะ ไอ้ไปเรียกกินตอนมาแล้ว
บ่กินก็บ่กินตัวกินผู้เดียวก็ได้กินกัน
ข้าวเจ้า กินข้าวกินผู้เดียวเลยเว้ย
อืม
นี่คือหยัง
อร่อย
ครับ
นี่หน้าตาเชฟโฆษณาความได้มา
บอกมาจง
เอ็นได้กินเป็นแต่ได้เมียบอกแกว่า แต่ว่าบ่ทันละมีจันนี่
มาล้างถึงบ่มีไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ กินข้าวเที่ยงกันนะครับเนาะ มาน้ำกันอันนี้หน่อไม้เป็นว่าสิซุป เป็นไงซุปหน่อไม้ได้ครับนี่
คือแบบคิดออก
คิดเอา คนไทยกินข้าวเจ้าเป็นไงอร่อยไหม
แบบ เดี๋ยว น่าอร่อยตัว
อร่อย
คนไทยคนกินแล้วก็บ่อีกนี่ <laughs> ตัวจับบ่มี
เราให้เนาะ
นี่ล่ะอยู่คือข่อยเนี่ยอยู่นอนจนนอนได้หลายตื่นแต่เจ้ามีโทรศัพท์นี่ เจ้ามีโทรศัพท์เจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังเล่นอยู่นั่น เจ้ามีโทรศัพท์เจ้านี่ไปนั่นไปนี่เล่นนอนนี่จะได้8ตื่นผลมือนึงนี่
อยากเตือนเบาๆอยู่หั่นแล้ว
จ้าก็สิมีให้เศร้าอยู่วะ
นี่
ชั่วโมงละ40ก็ได้50ก็ได้
นาทีละบาทกูไปเล่นตอนกูอยู่ค่ายตอนกูลักออกไปเล่นโทรศัพท์ ตอนฝึกอยู่เนาะนาทีละบาทเนาะเหรียญเงี้ย ผัดไปกลบ จับเลย
ใส่ปลาไหลมาผัดน้ำนี่นะเนาะใส่ปลาไหล
เราใช้เป๋ไปไทยอ๋อ
มัน
มา แจมกัน เดี๋ยวขอตัวกินข้าวจะคำสองคำกันครับ